สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ โอ้โห <laughs> มากันรวดเร็วมากเลย โอ้โห ดรนะมีความสุขมากๆ ขอบคุณชีวิตที่มีทุกวันนี้ เราได้ดีเราทำสำเร็จได้ คิดบวกให้กับชีวิต ดังใจนึกคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ตั้งเป้าหมายยังไง เราถึงจะสำเร็จง่ายค่ะ
พ่อแม่ส่งป้อนเป้าหมายชีวิตที่สุขสันต์ อนาคต
เรามีทุกวันนี้ เราได้ดีเพราะเราตั้งใจรวย พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่น้องหญิงชายเราดูแลได้สบาย สร้างตัวทุกวันนี้ได้ เราร่ำรวยได้เพราะเรากตัญญู
เริ่มต้นจากเรากตัญญูบุญคุณพ่อแม่เราขอตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ เราเริ่มขอบคุณ
ทุกสิ่งที่รัก
เริ่มจากใจรักเรามั่นคง
ชาตินี้รวยได้เพราะกตัญญูสเต็มเซลล์ค่ะ
เริ่มต้นจาก
เรากตัญญูบุญคุณพ่อแม่เราขอตอบแทนให้ยิ่งใหญ่ สวัสดีทุกคนค่ะ
ทุกสิ่งที่รัก
แหมนะคะ
เรามั่นคง
เราทำได้ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ โอ้โห
ตัญญู
มีความสุขมากๆเลยนะคะ
อนาคตเรามีทุกวันนี้
เพลงอะไรเหรอคะ
ได้ดีเพราะเราตั้งใจรู้
เพลงด็อกเตอร์เอง ตั้งใจร้องเพราะตั้งใจรวยค่ะลูก
ปู่ย่าตายายพี่น้องหญิงชายเราดูแลได้
สวัสดีคุณหมอยงนะคะภาพชัดสัญญาณชัดไหมคะ อยู่ประเทศใดประเทศไหนเมืองไหนจังหวัดไหนบอกกันด้วย สวัสดีฟ้าหลังฝนลูก
เพราะเรากตัญญู
มา ตืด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  เฮ้เฮ้เฮ้ไม่ว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นนะ ทุกอย่างเป็นไปได้ลูก สวัสดีคุณเยาวรักษ์ค่ะ
เริ่มต้นจากเรา
กตัญญูบุญคุณพ่อแม่เราขอตอบแทนให้ยิ่งใหญ่
เราเริ่มขอบคุณ
ทุกสิ่งที่รัก เริ่มจากใจรักเรามันคงใครทำได้
ชาตินี้รวยได้เพราะ
พี่หมอบอกว่าภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดขอบพระคุณค่ะ
ต้นจากเรา
กตัญญูบุญคุณพ่อแม่เราขอตอบแทนให้ยิ่งใหญ่ โอ้โห วันนี้นะลูกนะ
ทุกสิ่งที่รัก เริ่มจากใจรั เรามั่นคงเราทำได้
เพลงที่ด็อกเตอร์แต่งเนี่ยมันเป็นเพลงจากแม่งชีวิตด็อกเตอร์เลย
อนาคต
ที่ตั้งใจรวยมากๆค่ะ
เรา
อ่ะสวัสดีทุกคนนะคะอย่างเป็น ดีนะคะดรมาแบ่งปันเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายยังไงนะคะตั้งเป้ายังไงไม่ให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยตั้งเป้ายังไงทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย มันจะได้หรอวะ เฮ้ยชีวิตเนี้ยเป้าที่กูตั้งกูจะรอดไหมอะ แล้วแล้วแล้วเป้าที่เราตั้งเนี่ยมันจะต้องเป้าขนาดไหนวะเราถึงจะรู้สึกไม่เหนื่อยไม่ไม่เหนื่อยไม่เบื่อไม่เซ็งไม่ล้าไม่ท้อลูกง่ายมากเลยสวัสดีพี่วราออนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยใครเข้ามาแล้วนะคะใครที่ได้ดูไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีมากๆนะคะคุณโคตรโชคดีมากๆจากการที่คุณจะรู้เลยว่าแม่งการตั้งเป้าหมายยังไงที่มันทำให้ชีวิตแม่งเปลี่ยน ตั้งเป้าหมายยังไงให้ชีวิตเปลี่ยนสำคัญมากลูก เป้าหมายสำหรับด็อกเตอร์นะมันเป็นเหมือนกระดุมความสำเร็จเม็ดแรกเลย เป้าหมายของด็อกเตอร์มันเปรียบเสมือน แรกเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะวันที่เราตั้งเป้าหมายในชีวิตเราที่เราแม่งเกิดมาเป็นคนคนหนึ่งอะ ตัวกูต้องการอะไรวะ เป้าหมายแม่งมันต้องชัดมากลูก มันต้องชัดมากค่ะทุกคนค่ะมันต้องชัดมากๆตั้งแต่วินาทีแรกแม่งที่เราตั้งเป้าในชีวิต เราจะไม่หลวมกับเป้าหมายของเราเด็ดขาด ถ้าวันหนึ่งเราหลวมกับเป้าหมายของเรานั้นหมายความว่า เรา อ่อนข้อกับสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่แม่งกระทบเข้ามา ในทุกๆด้านไม่ว่าวันนี้นะคุณอยากจะทำ ที เอส ดับเบิลยู แม่งให้ปังให้ดัง ถูกปะอยากขึ้นเป็นผู้นำหลักแสนขึ้นเป็นผู้นำหลักล้านอยากขึ้นแบบเพื่อช่วยคนเพื่อส่งเสริมคนไปต่อด้านดีอยากมีรายได้ให้มากขึ้น เป้าหมายของคุณคุณรู้ค่ะหลายคนมีเป้าหมาย แต่เป้าหมายมันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ยมันจะใช่เหรอวะ วันนี้ลูก การตั้งเป้าหมายของดรค่ะดรชัดเจนมากกับ ที เอส ดับเบิลยู พอดรบอกว่ายังไงกูพันล้านแน่นอนเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะว่าอะไรมุมมองโอกาสจังหวะในการทำ ที เอส ดับเบิลยู ไม่เหมือนกันลูก ถ้าวันนี้หนูตั้งเป้ากับการทำ ที เอส ดับเบิลยู แบบหลักหมื่นหนูก็จะทำแบบหลักหมื่นแต่ถ้าหนูตั้งเป้าหลักแสนหนูก็จะอยู่แบบหลักแสน แต่สำหรับดรแล้ว ในเมื่อกูเจอกฎแรงดึงดูดกับจักรวาลทั้งทีกูเอาให้ใหญ่ครับใหญ่ครับไปเลย นะ big size เอาเท่าที่เราเชื่อถึง เพราะทำไมคะ ถ้าวันนี้เป้าครู หนึ่งพัน ล้านบาท นั่นหมายความว่ากูจะทำบุญครั้งละล้านก็ได้ กูจะเอาเงินไปทำมูลนิธิก็ได้ กูจะเอาเงินตรงส่วนนี้ไปสร้างวัดไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่ก็ได้ เอาที่ นั่นคือเป้าหมายของด็อกเตอร์ค่ะ สิ่งที่แม่งมันแพงมากที่สุดในการตั้งเป้าหมายติดกระดุมชีวิต นั่นคือทำอะไรก็แล้วแต่เป้าหมายนั้นเราต้องมีความสุข เป้าหมายนั้นคือเราต้องมีความสุข ความสุขในที่นี้ด็อกเตอร์ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันเป็นความสุขทางวัตถุนะลูก ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรืออะไรก็ได้นั่นเป็นของนอกกาย ด็อกเตอร์ให้ความสำคัญมากที่สุดคือความสุขทางใจ เพราะความสุขทางใจมันไม่ต้องแบบเอาเงินไปซื้อเลย เราแค่เปลี่ยนวิธีคิด และเราก็มีความสุขในหัวใจเราทันที นั่นคือเป้าหมายที่เราสามารถที่จะมีความสุขแม่งได้ทันที กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ การที่เรามีความสุข เราจะดึงดูดได้ง่าย การดึงดูดได้ง่าย ถูกต้องค่ะ การที่เรามีความสุขเราดึงดูดได้ง่าย การที่เรามีความสุขจากตัวเราจากวิธีคิดเรา มันคุ้มค่าที่สุดแล้ว มันคุ้มค่าที่สุด ทุกคนค่ะ เป้าหมายของคุณ คุณกล้าที่จะพูดออกมาไหม ว่าเป้าหมายของคุณแล้วคุณต้องการอะไร และถ้าคุณคิดว่าเป้าหมายในชีวิตเนี้ย เฮ้ย เราทำออนไลน์ เป้าหมายที่คุณคิดว่าคุณแตะไปถึงกับออนไลน์ เช่น ถ้าคุณทำเป้าหมายถึงกับ ที เอส ดับเบิลยู คุณต้องการเป้าหมายเนี่ย พลิกชีวิตเปลี่ยนชีวิตคุณในระยะเวลาเท่าไหร่ สำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นการกำหนดทิศทางว่า ชั่วโมงบินของเราที่เราอะเราควรมีระยะเวลาในการบินเราเท่าไหร่ ถ้าเราเปรียบชั่วโมงการบินของเราไว้กับความตาย เราไม่มีเวลารอค่ะ ถ้าเราเอาเวลาของเรา ณตอนนี้ แต่มันไม่สามารถที่จะไปกำหนดกับคำว่าแม่ง กูไม่รู้กูจะตายวันไหน มันไม่มีคำว่ารอ มันมีแต่คำว่าแม่งกูได้อีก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  เพราะถ้าวันนี้คุณรอแล้วถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ลืมตา หัวใจคุณไม่เต้นร่างกายคุณไม่ทำงาน อะไรคะ ที่มันจะทำให้เป้าหมายคุณสำเร็จ แน่นอนค่ะ เป้าหมายที่หนูจะมีความรู้สึกที่ทำให้หนูมีความสุขใจหรือทุกข์ใจมากคืออะไรลูก ครอบครัวแหละ ว่าทุกคนรักครอบครัวของทุกคน พ่อแม่พี่น้อง ลูก นะ ทุกคนล้วนแต่รัก แต่สิ่งที่แม่งสำคัญมากที่สุดคือมึงต้องรักตัวเอง จักรวาลในตัวเราจะน้อยอกน้อยใจมาก ถ้าวันนี้หนูไม่รักตัวเองมากที่สุดมากกว่าคนนอกกาย ทำไมดอกเตอร์ใช้พูดคำนี้ เพราะเรารักและศรัทธาในความคิดในการกระทำในทุกขณะจิตแม้กระทั่งคำพูด เราศรัทธาตัวเรา เราศรัทธาในสิ่งที่เราทำ เราศรัทธาในคำพูดที่เราพูด เราศรัทธาในสิ่งที่เราคิด เราจะไม่พูดหรือเราจะไม่คิดอะไรที่แม่ง มันล้มเหลว ใช่ค่ะ มันจะต่อยอด แม่งสำเร็จง่าย มันจะต่อยอดไปถึงเป้าหมายที่สำเร็จง่าย ใช่ หลายคนบอกด็อกเตอร์ หนูจะตั้งเป้าหมายยังไงอะ ทุกวันนี้หนูยังเป็นหนี้อยู่เลย เป็นหนี้เท่าไหร่ อะ สมมุติล้านหนึ่ง ถ้าวันนี้มึงทำห้าเดือนเนี่ย มึงได้สิบล้านจาก ที เอส ดับเบิลยู นี่มึงมีผลกระทบไหมกับสภาพจิตใจ มึงเชื่อหรือเปล่าว่าที่เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลง มันสามารถที่จะเสกเงินได้ วันนี้คุณจะเอาวันละล้านก็ได้กับ ที เอส ดับเบิลยู อะ สิบล้านก็ได้ เอาเท่าไหร่ก็ได้ เชื่อถึงเปล่า เรียนกับครูสิตา เช็คระยะทางของความสำเร็จบ้างหรือเปล่า เช็คทิศทางของการไปต่อหรือเปล่า เช็คโอกาสในการทำธุรกิจต่อยอดหรือเปล่า คุณยังไม่เป็นหนึ่งนะลูกนะ ที่แบบเช็คสถานการณ์ เช็คโอกาสในการไปต่อของบนโลกออนไลน์กับทำธุรกิจออนไลน์กับ ที เอส ดับเบิลยู หนูพลาดหนักมาก สำหรับครูครูเกาะกระแสข่าววิชารวยช่องเดียวค่ะ นั่นคือช่องพระสิตาศักดิ์สิริธนกุล ถูกต้อง นั่นคือช่องครูสิตา ครูติดตามและในแอปพลิเคชันช่องไลน์ ครูให้ความสำคัญ ทุกขณะ สามชั่วโมง หรือชั่วโมงละครั้ง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยเป้าหมายแม่งสะเลาะสะแหละรู้สึกว่าหมดแรง ครูเคล็ดลับในการตั้งเป้าหมายนะลูกนะ มึงตั้งเป้าหมายที่ทำไมคะกระโดดปัญหาทุกอย่าง แพงนะลูกนะ ตั้งเป้าหมายกระโดดข้ามทุกปัญหา ตั้งเป้าหมายกระโดดข้ามทุกปัญหา นั่นคืออะไรคะ คือ วันนี้คุณมีปัญหาเรื่องหนี้สินยอดเท่าไหร่ตั้งเป้ากระโดดข้ามค่ะ วันนี้คุณมีความรักที่ไม่แฮปปี้ตั้งเป้าคู่ชีวิตที่หนูต้องการกระโดดข้ามค่ะ สุขภาพหนูต้องการหุ่นแบบนี้สุขภาพแบบนี้กระโดดข้ามค่ะ ไปถึงผลลัพธ์เลย มันเป็นการจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่เราแม่งสำเร็จจากเป้าหมายที่แม่งเราทำได้ เก็ตมา เออ ถูกต้อง ดังนั้นทุกคนขา ในการตั้งเป้าหมาย มันง่ายนิดเดียว ทุกคนไม่ต้องทำ ไม่ต้องสน ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ย ทำไมด็อกเตอร์ถึงดูหน้าเด็กแล้วก็มีออร่าขึ้นมากขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เพราะอะไรรู้ไหม ด็อกเตอร์บอกให้ เพราะด็อกเตอร์มีความสุขในนี้ ด็อกเตอร์มีความสุขในหัวใจทุกขณะ ยิ่งด็อกเตอร์มาทำธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู บนโลกออนไลน์ ทุกๆชั่วโมง ทุกๆนาที มีคนสอบถาม เรื่องรายได้ ที่เราจะสามารถแบ่งปันให้เขาได้จากการทำในระบบ ที เอส ดับเบิลยู เขาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตสุขภาพเขาได้จากการดูแลมดลูกเขาได้ เพราะประสบการณ์ตรงที่เรากินสินค้าแล้ว เราได้กินได้ใช้สุขภาพที่ดี ครูมีความสุขมาก ที่ครูได้เป็นส่วนหนึ่ง ฟันเฟืองเล็กๆ ในการที่จะช่วยคนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนไปมากขึ้นจากเป้าหมายเดิมที่เขาพังทลายไป ถ้าวันนี้ในการไลฟ์ในการแบ่งปันในทุกๆไลฟ์ครู มันจะเปลี่ยนชีวิตและมันพลิกชีวิตคนที่แม่งไม่มีแรง ครูมีความสุขมากนะ ครูไม่มีคำว่าเหนื่อยลูก ครูมีแต่บอกว่าครูจะทำยังไงได้อีกและช่วยอะไรเขาได้อีก เราจะช่วยอะไรเขาได้อีก นั่นคือเหตุสำคัญที่ทำให้มายืนจุดๆนี้นะคะ ผลลัพธ์ทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นล้วนแต่บรรจงสร้างให้กับพวกคุณได้รู้ว่าเฮ้ยมึงทำสิ แล้วมึงจะได้แบบนี้ มึงทำสิ แล้วมึงไปต่อสิ ทุกอย่างมันง่าย วิธีคิดวิธีการ มันมีช่องทางในการไปต่อเสมอ เพียงแค่เป้าหมายมึงชัดเจน หลายคนถามดร ดรค่ะ หนู หนูวอน หนูต้องการที่จะขึ้นเป็นผู้นำหลักแสนมากเลยค่ะ แต่หนูไม่รู้ว่าหนูจะวางใจวางจิตยังไงดีในการไปต่อกับ ที เอส ดับเบิลยู ซึ่งหนูวอนมาก หนูอยากจนเนื้อสั่น กันขึ้นผู้นำหลักมึงไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยากสำเร็จในระบบ ที เอส ดับเบิลยู ขึ้นผู้นำหลักแสน ยูเทิร์น คำถามนี้ว่า เราต้องการขึ้นเป็นผู้นำหลักแสน ยูเทิร์น กี่คนมือถึงได้ขึ้น วันนี้อารมณ์อยากคุณไม่ได้ขึ้นค่ะ แต่ถ้าอารมณ์ช่วยคน และทำให้เต็มที่นั่นหมายความว่ามึงคู่ควร เก็ตมา มึงคู่ควร และทุกคนที่ดูไลฟ์เนี้ยคุณโคตรคู่ควร ที่จะมีเงินแสนแรกกับในระบบ ที เอส ดับเบิลยู ทุกคน ดรโคตรมั่นใจ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมาย ได้อย่างชัดเจนการติดกระดุมเม็ดแรก ในการทำธุรกิจที่ถูกที่ การวางใจที่ถูกจิต การวางตัวที่เหมาะสม การไปต่อด้วยจริตของความถูกต้องมาก่อนถูกใจ หนูจะรอดทุกสถานการณ์ลูก ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่งดีทุกอย่าง ถ้าวันนี้หนูเป็นคนหนึ่ง ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราไลฟ์ไม่เก่ง เราขายไม่เป็น หนูกลับพลิกย้อนสอนกลับมาว่า แล้วถ้ากูทำสำเร็จชีวิตกูจะเป็นยังไง แล้วถ้าวันนี้กูทำสำเร็จแล้ววันนี้ชีวิตกูจะเป็นยังไง อันเทคนิคนี้คือหมายความว่า คุณกระโดดก้าวข้ามปัญหาไปถึงผลลัพธ์ที่แม่งสำเร็จเลย ดึงดูดแม่งสำเร็จเลย ระหว่างทางกูไม่สน กูรู้แต่ว่ากูทำได้ กูทำได้ กูทำได้ แล้วกระโดดก้าวข้ามเลย แล้วถ้าวันนี้ครูขา แล้วถ้าเป็นในเชิง ที เอส ดับเบิลยู หนูควรจะวางใจหรือว่าหนูควรจะคิดยังไงดีคะ กับการขึ้นเป็นผู้นำหลักแสนง่ายมาก มึงกระโดดข้ามเลย มึงคือผู้นำหลักแสนเรียบร้อยแล้ว ในอารมณ์ กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ถ้าครั้งแรกมึงยังไม่คิดว่ามึงยังไม่ใช่ผู้นำหลักแสน ป้ายประกาศยังไม่มี มึงไม่มีสิทธิ์อะ คืนหนึ่งยังไม่ผ่าน คืนสองจะมายังไง คืนหนึ่งยังไม่ได้ คืนสองจะมายังไงลูก ใช่ไหม เออนะ ถ้าหากว่าวันนี้หนูเป็นหนึ่ง ที่อยากจะไปต่อทางด้านของกระโดดก้าวข้ามของผลลัพธ์ที่แม่งชัดเจนน่ะ ง่ายจริงๆนะลูกนะ การที่คุณอยู่กับครูสิตา คุณอยู่กับครอบครัว ที เอส ดับเบิลยู มันไม่ใช่เรื่องความรวยไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่สิ่งที่แม่งยากเพราะมึงคิดเยอะ เพราะกูคิดเยอะมาตลอดสองปีหาช่องทางวิธีการที่มันเหมาะสม กูก็งงๆคืนอยู่ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาน่ะ พอไม่คิดเยอะครูว่าไงครูว่างั้นครูว่าไงครูว่างั้นน่ะ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามเป้าที่เรากำหนดไว้ เราเพียงแต่เน้นทางด้านของการออกมาเพื่อมาแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ อะไรที่เราได้ผลลัพธ์มันสามารถช่วยคนได้มากแค่ไหน อะไรที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราแฮปปี้เราช่วยเขาได้มากแค่ไหน ความสุขที่เราได้เราส่งต่อให้เขาได้จากทำไมคะ รอยยิ้มแววตาคำพูดและภาษากายที่เรารู้ว่าเรารักเขา ทำให้เขารู้ได้เลยว่าเขาคือคนโชคดีที่เขาได้เจอเรา แล้วครูก็เลยบอกแบบนี้เลยค่ะว่าคุณแม่งโคตรโชคดีที่มึงได้ดูไลฟ์นี้แล้วมึงได้เจอดรแทมมี่ ตลอดชีวิตครูค่ะ ครูไม่ชอบ ในสิ่งที่แม่งพูดเรื่องไม่จริง ครู เป็นคนที่ ทำอะไรจริงจังแต่ ไม่กดดัน และไม่ตึงจนเกินไป เก็ตไหม ถ้าวันนี้หนูขึ้นเป็นผู้นำหลักแสน ขึ้นแล้วขึ้นซ้ำๆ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 นี้มันเคยอยู่กับด็อกเตอร์ ในการที่จะกระโดดก้าวข้ามของความกดดัน มันง่ายมาก เพราะเราเชื่อว่ามันได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเชื่อว่ามันได้อยู่แล้ว และทำงานที่สอดคล้องมีอะไรถามพี่เลี้ยงเรา พี่เลี้ยงจะเป็นส่วนสำคัญมาก จะเป็นเข็มทิศให้เราได้รู้ว่าพี่เลี้ยงเรา จะวางเข็มทิศชีวิตพิชิตผลลัพธ์ ให้เรามากที่สุด ทุกคนค่ะเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในการขึ้นเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตด็อกเตอร์เลยมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตของครูสิตาแต่มันเปลี่ยนชีวิตคุณ มันเปลี่ยนชีวิตคุณ ถูกปะ การทำ ที เอส ดับเบิลยู ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินทุนนะลูกนะ วิธีการในการขึ้นเป็น วี ไอ พี ทำได้ยังไงคะด็อกเตอร์คะง่ายมาก หลายคนบางคนไม่รู้ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่หนูสมัครหนูสามารถสั่งซื้อสินค้าในระบบได้ภายในสามสิบวัน นับจากวันที่สมัครยอดครบ แปดหมื่นห้าหมื่น คือ วี ไอ พี ได้รับกำไรสูงสุด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการสะสม หลายคนเป็นผู้ช่วยโพสต์ขายครูค่ะ เขาก็ค่อยๆโพสต์ขายอ่ะเดือนนี้ สามพัน สี่พัน ไม่ได้ก็แผลไปอาทิตย์นี้อ่ะเริ่มใหม่ ยอดยอดสะสมขึ้น สองหมื่นแปดพัน ก็ขึ้นเป็น step ที่สอง มันวางแผนมันจัดการไปได้แล้วมันสามารถไปคู่กันได้กับการสร้างเงินและการสร้างทีม ถ้าเป้าหมายของหนูหนูไม่ได้ชัดเจนในการไปต่อบนโลกออนไลน์หรือในการคน เป้าหมายหนูนั้นเป็นแค่เป้าหมายเลื่อนลอย เป้าหมายแม่งที่ไร้แม่งพลังงาน เก็ตปะ แล้วเราสึกพอมันไร้พลังงานมันไม่มีชีวิตอะเป้าหมายไม่มีชีวิตมันก็เหมือนเป้าหมายแม่งที่ตาย เป้าหมาย มันมีชีวิตนั่นหมายความว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ และเป็นไปได้ และเป็นไปได้ลูก เก็ตปะ นะ วันนี้หลายคนยังงงคลื่นอยู่กับว่าเราควรจะตั้งเป้าหมายของเราแบบไหนดี วันนี้ครูไลฟ์ในคลิปนี้เนี่ยดีมากๆนะคะ ใครที่เพิ่งมาหนูเข้าไปย้อนดูย้อนดูนะลูกนะ เก็บรายละเอียด เพราะคำบางคำ ที่หนูตื่นรู้ในหัวใจ ร่างกายหนูเขาจะพลิกชีวิตของหนูให้ทำไมคะ ไปต่อด้านดีและออกมาช่วยคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ดรไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย